เวลาคนถามว่ามีเงินหรือเปล่ามีขอยืมเงิน พูดไปแล้วมี
เออ เลยต้องให้
กลัวเป็นไปตามปากไม่มีก็เลยต้องให้ปัจจุบันออกไม่ให้เพราะว่าไม่อยากเสียเพื่อนประสบการณ์เสียเพื่อนมาเยอะแล้วแล้วก็ไม่อยากไปโรงพักด้วยเพราะไปโรงพักมาเยอะแล้วแล้วก็ไม่อยากยึดของที่เอามาวางด้วยเพราะยึดมาเยอะแล้วด้วยความที่เราโตขึ้นไงเราก็จะรู้ว่าการปฏิเสธมันเป็นยังไงปฏิเสธบางครั้งคนจะมองว่าเราเคี่ยวแต่เคี่ยวของเราอ่ะก็ไม่เคยไปเคี่ยวบนหัวมึง
เออ อืม
เพราะกูก็ไม่เคยเอาของมึง แต่พวกมึงอยากได้ของกูแล้วมึงด่ากูมากูด่ามึงกลับ100 เท่าเพราะการที่เพื่อนคนหนึ่งหรือคนที่ไม่ได้รู้จักคนหนึ่งหรือเพื่อนที่รู้จักมันนานชาติแล้วไม่เคยมาคุยกันแล้วมาคุยกันกล้ายืมเงินคนนั้นเราเสียละ
ไม่รู้จักกันนานชาติแล้วกลับมาแล้วประเด็นแรกคือ
เราเสียเพื่อนคนนี้ละเราต้องเลือกเลยว่าเสียเพื่อนและเสียเงินด้วยเลือกเอาสักอย่างดังนั้น
อย่าไปเลือกเสียทั้งสองอย่าง
เสียเพื่อนดีกว่า
เออ
เพราะไม่ต้องเสียเงินเพราะยังไงอีกช้อยหนึ่งมันทั้งเสียเพื่อนและเสียเงินด้วยถึงบอกไงว่าจิตใจของคนเราอ่ะมันถูกฝึกมาด้วยความเจ็บไงเพราะเราโดนคนทำมาจนเจ็บ เจ็บจนชาชินเจ็บจนจะต้องสอนตัวเองว่าอย่างโง่